สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อวานนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่หน่วยทหารพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่ จำนวน ห้า นายร่วมกับเกษตรกรก่อสร้างโรงเรียนคอกแพะ คอกไก่พื้นบ้าน คอกเป็ดเทศ ในโครงการเกษตรผสมผสานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เกษตรกรได้รับมอบโครงการให้เป็นไปตามแบบของสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากำหนดไว้ ณ บ้านเขาสามสิบ หมู่หก ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน